สำหรับใครที่ได้ติดตามคลิป เรื่องการแต่งกิ่งของสวนศิริจำนงมาก็หลายคลิปด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะการแต่งกิ่งเพื่อสร้างทรงพุ่มนะครับ ซึ่งเราก็มีการแต่งกิ่งตั้งแต่ เล็กๆนะครับ ก็ผมทำไว้หลายคลิปอยู่ นะครับ เพราะว่าการปลูกฝรั่งหงเป่าสือดีผมเน้นไปที่การสร้างทรงพุ่มให้แผ่ นะครับใครที่ดู คลิปเรามาตลอดก็คงจะพอเข้าใจว่า เพราะว่า ปัญหาของฝรั่งหงเป่าสือนี่ เขาจะมีปัญหาเรื่องการทิ้งลูกนะครับ เพราะฉะนั้น ในสวนของเราในแนวคิดของสวนของเราก็การแก้ปัญหาก็คือการทำให้ ทรงพุ่มเข้าเหมาะสมนะครับ ให้แผ่ออกไป ให้มี ให้แตกออกไปรอบทิศนะครับ สามารถที่จะสะสมอาหารได้ดี สร้างลำต้นที่ใหญ่แข็งแรง นะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักของการแต่งทรงพุ่ม นะครับ ทรงพุ่มก็คือการทำโครงสร้าง ให้ต้นไม้เรามีความเหมาะสมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ผมก็ทำไป 2-3 คลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงคลิปนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นคลิปของบทสรุป ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องการแต่งทรงพุ่มนะครับ แต่การแต่งกิ่งนี่ เราปลูกต้นไม้นี่เรามีการแต่งกิ่งตลอดเวลา ก็แล้วแต่ช่วงวัยของเขาว่า เราจะแต่ง ยังไงบ้าง ซึ่งในคลิปนี้ผมถือว่าเป็นบทสรุปของการแต่งทรงพุ่มนะครับ คือจากที่ เราเคยดูมาแล้วนี่จะเห็นว่านี่ ผมจะแต่งทรงพุ่มตั้งแต่เล็กนะครับ ทรงพุ่ม เพราะฉะนั้นนี่จะได้ สังเกตดูจะ ต้น ลำต้นเขาจะอวบใหญ่นะครับนี่ ผมจะเด็ดยอดเขาตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็ ผมจะถือว่าเป็นกิ่งหลักก็แล้วกันนะครับ เป็นกิ่งหลักเป็นการสร้าง กิ่งหลักเขาก็อันดับแรกเขาผมก็จะต้องการให้เขาแตกไอ้ตัวนี้จะแตกเป็น2หรือ3หรือ4ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วมันจะแตกออกมาเป็น2กิ่งก่อน เมื่อมันเป็น2กิ่งขึ้นมานี่ ผมก็จะมาตัดอีกที ตัดตรงนี้เขาก็จะกลายเป็น4กิ่งครับแต่ต้นนี้คือต้นที่ถือว่า ผมชอบมากที่สุดนะครับ จะได้โครงร่างโครงสร้างพื้นฐานเขาเป็น4กิ่งแล้วใช่ไหมครับ มันถือว่าเป็นจุดจบหรือยัง นะครับ ก็จะมีคนสงสัยว่าผมทำอย่างนี้แล้วจบหรือยัง อันนี้ยังถือว่ายังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ มันจะจบอยู่เมื่อผม เหมือนกับว่ากิ่งชั้นที่1ชั้นที่2ผมจะไปจบอยู่กิ่งชั้นที่3นะครับ ดังนั้นสำหรับต้นนี้ผมก็ยังจะตัดต่อเข้าไปอีกอยู่ นะครับ นะครับผมจะตัดเขาการตัดก็ดูซอกใบทิศทางเขาไปไหนนะครับผมยังตัดต่อเข้าไปอีกให้เป็น นะครับผมจะตัดเข้าไปอีก ดูซอกใบเขาไปด้านไหน นะครับสังเกตว่าการตัดชุดนี้ผมจะสร้าง กิ่งหลักนะครับผมจะเรียกว่ากิ่งหลัก หรือกิ่งทรงพุ่มชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับโดยปกติผมจะทำ3ชั้นนะครับผมจะ ตัดเพราะฉะนั้นไอการตัดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ของการแต่งกิ่งการตัดกิ่งเพื่อสร้างทรงพุ่มนะครับไอ้นี้ตัวนี้เพื่อสร้างทรงพุ่มนะครับแต่การแต่งกิ่งเรามีการแต่งกิ่งตลอดเวลานั้นเนี่ย ก็แล้วแต่ สถานการณ์ในตอนนั้นว่าเราจะแต่งกิ่งเพื่ออะไรแต่การแต่งกิ่งเพื่อสร้างทรงพุ่มนี้ผมจะใช้ พยายามทำให้มันเป็น4 3ชั้นอย่างนี้นะครับ ครับเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกับต้นที่แล้วนะครับก็มี4กิ่ง มีกิ่งหลักขึ้นมาแล้วผมอยากให้ดู เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ จะสร้างทรงพุ่มครั้งที่3ผมก็มาตัดอีก นะครับนี่คือ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาจะแตกอาจจะแตก2แตก3แตกอะไรก็แล้วแต่นะครับเราค่อยมาแต่งกิ่งถ้าได้ทรงพุ่มหลักชั้น3ชั้นแล้วนะครับ ครับทีนี้ผมมีตัวอย่างคือต้นนี้ที่ผมตัดมาแล้วได้ประมาณสัก2 อาทิตย์หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับนี่เขามี4กิ่งเหมือนตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ทีนี้พอตัดออกมาแล้วเขาจะเริ่มแตกนะครับ อันนี้ ก็แตกยอดออกมายอดละ3 3 4กิ่ง2กิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกิ่งยอดเขาทั้งหมดก็จะมีอยู่อย่างน้อยละ8กิ่งเลยล่ะเพราะมันมีกิ่งหลักอยู่3 2 4กิ่งใช่ไหมครับ พอผมตัดลงมาก็ จะได้อย่างนี้ไอ้ต้นนี้เนี่ยอายุเขาจะประมาณ ประมาณ3 เดือน ตอนผมตัดไอ้ตัวนี้ก็น่าประมาณ4 เดือน ทีนี้ช่วงนี้ผมจะปล่อยให้อิสระไปหน่อย อาจจะมาแต่งกิ่ง ด้านล่างไอ้กิ่งไหนที่มันเข้าข้างในกิ่งไหนที่มันจะบังจะอะไรนะแล้วก็แต่งออกจะปล่อยให้เขาอิสระ ไปเลย อันนี้ก็ถือว่า เป็นต้นที่ผมถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของการแต่งโครงสร้างนะครับ การแต่งโครงสร้างสายนี้ถ้าหากว่าเอาตัวนี้ไปปลูกนี้ ผมรับรองเลยแล้วว่า ไม่เกิน3 เดือนนี่เราจะต้องให้ได้ผล นะครับ เดี๋ยวเวลาผมเอาไปปลูกแล้วนี่ ผมจะ ทำคลิป สำหรับต้นนี้ให้ดูอีกทีนะครับ ไอ้ตอนนี้ผมปล่อยให้เขากำลังปล่อยให้เขา เจริญด้วยอิสระไปก่อนนะครับ เจริญอิสระไปก่อน ก็ค่อยดูทีนี้ก็จะเป็นการแต่งกิ่งเพื่อ ให้มันโปร่งเพื่อให้มันมีดอกมีอะไรต่อไป เดี๋ยวค่อยว่า แต่สำหรับ คลิปเรื่องการแต่งทรงพุ่มแต่งโครงสร้างแต่งเพื่อให้มี กิ่งหลัก ก็คงเป็นบทสรุปแค่นี้ คือจุดมุ่งหมายผมต้องการให้ได้ต้นไม้3 ชั้นนะครับ กิ่งออกไปรอบทิศ นะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายของผม